สวัสดีครับ
ดีกัส ดีครับพี่
หิวหมึกย่างเปล่า
หิวครับ
หิวต้องนึกถึงหมึกย่าง แต่ถ้าอยากมีคนข้างๆ ต้องนึกถึงเรานะ
ฮ่าฮ่าฮ่า
นายเพิ่งมาเล่นเหรอ
ใช่ครับพี่
สู้ๆล่ะ
อยู่เกาะทหารเรือครับ อ๋อมีคนถามว่าอยู่ไหนกัน ครับ ว่าแต่พี่มาขายปลาหมึกเหรอครับ
ใช่แล้ว ปลาหมึกแซ่บ
ว้าว น่ากินจัง ว้าว
ๆ กินไม่ได้เดี๋ยวเราตาย เด็กใหม่อยากได้ผลน้ำแข็งไหม
ผมต้องการผลน้ำแข็งครับ ไปเกาะลิงกัน ไปไหมหมึกย่าง
ไปเด็
ฮึบ อ่ะ อ้าว <laughs> คนละลำ เอานายไปขี่คันใหญ่เราขี่คันเล็ก <laughs> เอาโอเคไปเลย เรือนี้สวยงามมาก ฮึบ ได้ผลน้ำแข็งฟรี ถึงแล้ว
เย่
ผมเก็บไว้ก่อนละกัน ผมกำลังทำคอนเทนต์
คอนเทนต์อะไรอ่ะ
ใช้ดาบ
อ๋อ
แล้วพี่ทำอะไร
ขายหมึกย่าง
ขายดีไหมพี่
ยังไม่มีใครซื้อเลย เพิ่งมาคุยกับนายคนแรก เหมือนคนดังเลยแต่ชื่อไม่ใช่